ทิวทัศน์ทะเล ยังคงงามบ่มีเจือจาง ผิดกับความหาเขา
ค่ะ ก็นี่ก็คือพี่กิมมุกดานะคะ
ลารัง บ่มีความหวังสิกลับคืนมา ที่วัดหงทองภาพสองเฮายังคงติดตามพาคิดฮอดวันอ้ายเคยบอกว่าสิพามาเที่ยววัดอีกที ไปมีสิลี จนวันนี้บ่มีข่าวคราวอ้ายคงลืมแล้วน้องผู้สาวผู้สาวนี่คงสมุทรปราการ คนเคยอ่อนอ่อนคนอ้ายเคยป้อนคำหวานยามพดเพลงเหงาหวังเจ้ามาอ่านเมื่ออ้ายจำวันเว้าคำสาบานหากน้อง เช็คอินที่วัดหงทองคิดฮอดอดีตเฮาสองทุกรา กราบขอพรพระแม่คงคา ช่วยสะกิดน้ำตา น้องพังทุกที ไกลคงเจอคนสวย คงเจอคนรวยถึงใจอ้ายตี จึงปล่อยให้สาวโรงงานบ่มีผู้เดินจูจีชมวัดหงทอง ทะเลวัดหงทองอย่างน้ำนองขึ้นขึ้นลงลง เปรียบกับใจอ้ายบ่มั่นคงลืมฮักน้องลงบ่มั่นคงคือเก่า วิวทะเลสวย แต่ใจ คนมองโคตรเหงา คิดฮอดหลายเด้อน้องคิดฮอดผู้บ่าวใจบ่เคยลืมเจ้าถึงอ้ายสิเศร้าหากัน เมื่อกี้มีสะดุดนิดหน่อยนะคะเอาซาวมาจากบ้านมันแตก แก้ข่าวให้ก่อนนะคะเครื่องเสียงดังดีมากนะคะ กิมมุกดาขึ้นมานะคะว้าวมากเลยนะคะ เสียงดีเกินคาด ผิดพลาดทาง หนูเอง ขออภัยด้วยนะคะ เช็คอินที่วัดหงทองคิดฮอดอดีตเฮาสองทุกครา กราบพระขอ พรพระแม่คงคา ชวนสะกิดน้ำตาน้องพังทุกที ไกลคงเจอคนสวย คงเจอคนรวยถึกใจอ้ายตี จึงปล่อยให้สาวโรงงานบ่มีคู่เดินจูจีชมวัดหง ทอง ทะเลหวานหงทองอย่างน้ำนองขึ้นขึ้นลงลง เปรียบกับใจอ้ายบ่มั่นคง ลืมฮักน้องลงบ่มั่นคงคือเก่า วิวทะเลสวย แต่ใจ คนมองโคตรเหงา คิดฮอดหลายเด้อน้องคิดฮอดผู้บ่าวใจบอกเคยลืมเจ้าถึงอ้ายสิเศร้าหากัน คิดฮอดหลายเด้อน้องคิดฮอดผู้บ่าวใจบอกเคยลืมเจ้า ถึงอ้ายสิเศร้า หา กัน กิมมุกดานะคะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานเมืองคอนมาร์เก็ตอีกหนึ่งวันนะคะ ฝากผลงานของศิลปินมอมิวสิกทุกๆเบอร์ด้วยนะคะน้องก็ยังเป็นศิลปินน้องใหม่นะคะ กิมมุกดาก็น้องใหม่เหมือนกันนะคะ แต่แก่แล้ว เกิดดน อยากไปอีกเด้เนาะไปวัดลานหอยจังหวัดปราจีน อยากเด้อยากไปเช็คอินที่จังหวัดปราจีนอำเภอนาดี คิดฮอดภาพเก่าๆตอนเคยหยอกเย้ากับอ้ายคนดีภาพอ้ายพาเที่ยวอำเภอนาดี น้องนี้ยังคิดฮอดหลาย จักว่าเป็นจังใดปีนี้เงียบหายอ้ายบ่ส่งข่าว นัดกันไกลถึงหน้าหนาวจะทักอีกคราวกลับเมสซิลี ให้บ่พาไปอีกบ่พาน้องไปวัดหอยงามหลากสีไปวัดลานหอยรักอากาศดีอยากไปได้อีกปี ไปกับคนที่รู้ใจ คิดฮอดอายหลายๆยังหวังในใจอายสิทักมา น้องอยากไปตำบลสะปันตาไปกราบไหว้พระเพื่อคอยกับอาย ต่อด้วยกราบขอพรกราบองค์พระนอนกลางองค์บักใหญ่กราบพระราหูคู่กันตลอดไปสาธุเด้ออายอย่าลืมนัดกัน ถ้าได้ไปเที่ยวกันวัดลานหอยคู่กันอีกปี น้องจะพาไปเที่ยวอีกที่ทิวทัศน์สวยดีในเมืองปราจีน แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สุดประทับใจถ้าไปเช็คอินน้องคิดว่าอายได้ไปต้องฟิน พาไปเช็คอิน ที่วังนาคา ฝากผลงานเพลงของกิ๋มมุกดาด้วยนะคะ วัดล้านหอยอยากไปอีกนะคะ คิดฮอดอายหลายๆยังหวังในใจอายสิทักมา น้องอยากไปตำบลสัมพันตาไปกราบไหว้พระเพื่อคอยกับอาย ต่อด้วยกราบขอพรกราบองค์พระนอนกลางองค์บากใหญ่กราบพระราหูคู่กันตลอดไปสาธุเด้ออายอย่าลืมนัดกัน ถ้าได้ไปเที่ยวกันวัดล้านหอยคู่กันอีกปี น้องจะพาไปเที่ยวอีกที่ทิวทัศน์สวยดีในเมืองปราจีน แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สุดประทับใจน่าไปเช็คอินน้องคิดว่า ได้ไปต้องเป็นพาไปเช็คอินที่วังนาคา น้องคิดว่าได้ไปต้องฟินน้องจะพาไปเช็คอิน ที่วังคำชะโนดสาม วังนาคา ฟังเพลงนะคะเกี่ยวกับวัดกับพระนะคะจะได้มีความสุขนะคะ ฟังแล้วร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอฝากบทเพลงเกี่ยวกับวัดกับพระยาวๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะพนมมือสาธุ <laughs> ไปด้วยกันนะคะได้บุญไปด้วยกันนะคะ ไปจังหวัดฉะเชิงเทรากันต่อเลยนะคะไปกราบหลวงพ่อโสธรนะคะ เพลงวัดเต้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมอบหมอลำให้คุณแม่สักครู่นะคะช่วงนี้ฟังเพลงวัดก่อนค่ะ ฉะเชิงเทรา ดินแดนรวมเหล่าเทวดา โลกจึงมุ่งมา วัดโสธรขอพรเสริมดวง เสริมงานให้รุ่ง ดวงพุ่งอย่างมี หล่อนรัว วอนหลวงพ่อโสธรเปลี่ยนดวงจากที่เคยรวงให้ดวงกลายดี ด้วยบารมี หลวงพ่อโสธรแม่ไกล จึงมาขอพรอ่อนให้ ตัวลูกก้าวไกลดังหวัง ครอบครัวเปี่ยมสุข งานลูกลุล่วงโด่งดังกราบหลวงพ่อเมตตาสักครั้งขอให้สมหวังดังพรสักครา ช่วยเพิ่มวาสนา ให้ลูกเถิดนาเทวดาจากเชิงเทรา พนมมืออธิษฐานวอนวอขอพรองค์เจ้า หลวงพ่อโสธร โปรดมอบพรสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จดังเหตุสมปอง อย่ามีสิ่งใดขัดข้องตัดสินคุณมองเราเพื่อนพ้องเมตตา ได้ดังวาจา ลูกจะมาสักการะอีกครั้ง หากมีชื่อเสียงโด่งดัง งานแห่งงานปังดังคำลูกวอน ดอกไม้พวงใหญ่ หอมไข่ไก่มาถวายแน่นอน แรงบารมีหลวงพ่อโสธรขอให้คำวอนที่ลูกวอนได้จริง ฟังเพลงบุญก่อนนะคะก่อนจะเข้าสู่โหมดวอลัมซิ่งนะคะแล้วก็วาไรตี้ยาวๆนะคะ ช่วยเพิ่มวาสนา ให้ลูกเถิดนาเทวดาชาเชิงเทรา พนมมืออธิษฐานวอนวอ ขอพรองค์เจ้า หลวงพ่อโสธร โปรดมอบพรสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จดังเหตุสมปอง อย่ามีสิ่งใดขัดข้องตัดสินคุณมองเราเพื่อนพ้องเมตตา ได้ดังวาจา ลูกจะมาสักการะอีกครั้ง หากมีชื่อเสียงโด่งดัง งานแห่งงานปังดังคำลูกวอน ดอกไม้พวงใหญ่ หอมไข่ไก่เตรียมมาถวายแน่นอน แรงบารมีหลวงพ่อโสธรขอให้คำวอนที่ลูกวอนได้จริง แรงบารมีหลว พ่อโสธรขอให้คำวอนที่ลูกวอนได้จริง ขอพรนะคะหลวงพ่อโสธรเสร็จนะคะก็จะเป็น เข้าสู่ รายการสนุกสนาน